สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยครับวันนี้นิวคาสเซิลจะบุกไปเยือนทีมอย่างวูฟแฮมตันนะครับนิวคาสเซิลนะครับเปิดฉากฤดูกาลนี้มา3เกมในพรีเมียร์ลีกครับถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับพวกเขาชนะคู่แข่งไป1นัดนะครับเสมอ2ยังไม่แพ้กับใครนะครับเกมล่าสุดนี้สามารถเปิดบ้านเสมอกับทีมอย่างแมนซิตี้มา3-3นะครับนักเตะตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างมิเกลอาร์มิรอนนะครับแซงแม็กซิแมงโจเอลลินตันนะครับบรูโน่กิลมาไรรวมไปถึงผู้รักษาประตูอย่างนิกโป๊ปพวกนี้ก็สามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างวูฟแฮมตันนะครับซึ่งถือเปิดฉากฤดูกาลนี้มา3เกมที่ผ่านมานะครับผลงานไม่ดีซะเลยนะครับพวกเขายังไม่ชนะใครนะครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป2นะครับนั่นเลยทำให้10เกมหลังสุดในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครับทีมอย่างวูฟแฮมตันไม่ชนะคู่แข่งเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับดังนั้นเกมคู่นี้นะครับวัดฟอร์มการเล่นกันแล้วนะครับในช่วงหลังก็คงต้องบอกว่าเป็นทางนิวคาสเซิลเลยครับที่สม่ำเสมอและดูดีกว่านะครับดังนั้นเกมนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับที่ทีมอย่างนิวคาสเซิลน่าจะบุกมาเก็บแต้มได้และมีโอกาสลุ้น 1-3 แต้มนะครับดังนั้นเกมคู่นี้เชียร์นิวคาสเซิลไปดีกว่านะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างบาร์เซโลนาไปได้เลยครับวันนี้นะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างน้องใหม่อย่างเรอัลบายาโดลิดนะครับสำหรับทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับเปิดฉากฤดูกาลนี้มา2เกมครับก็ชนะ1แล้วก็เสมอ1นะครับยังไม่แพ้กับใครเกมล่าสุดนะครับก็ถือว่ากลับมาผลงานดีอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขาบุกไปชนะโซเซดัด4-1นะครับวันนี้ตัวหลักๆนะครับอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับอุสมันเดมเบเล่ราฟินยานะครับจะเป็น3ประสานในเกมรุกแดนกลางนำทัพโดยเซจี้บุสเกตนะครับกาบี้แล้วก็เปดรีนะครับก็ถือเป็นกลุ่มกำลังชุดที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างน้องใหม่อย่างเรอัลบายาโดลิดนะครับเปิดฉากฤดูกาลนี้มายังไม่ชนะใครนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่ากำลังย่ำแย่ด้วย Head to Head ช่วงหลังนะครับคู่นี้เจอกันมา8เกมหลังสุดทุกรายการที่คัมนูนะครับก็เป็นทางบาร์ซ่านะครับที่ชนะได้ทั้ง8เกมรวดนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเชียร์ทีมอย่างบาร์เซโลนาไปได้เลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะชนะครั้งแรกที่คัมนูได้ในฤดูกาลนี้นะครับเชียร์ทีมอย่างบาร์เซโลนาไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเปแอสเชไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโมนาโกนะครับทีมอย่างเปแอสเชนะครับ3นัดที่ผ่านมาในการเล่นเกมลีกเอิงฝรั่งเศสครับพวกเขาชนะรวดทั้ง3เกมนะครับที่สำคัญนะครับ3เกมที่ว่านี้ยิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง17ลูกด้วยกันนะครับเกมรุกชุดนี้ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับนักเตะตัวหลักๆในวันนี้นะครับก็จะนำทัพโดย3ประสานเกมรุกเลยครับเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้สามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโมนาโกซึ่งถือว่าฤดูกาลนี้เปิดฉากมา3เกมพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1นะครับซึ่งการแพ้มาจากการแพ้เกมล่าสุดเลยครับพวกเขาแพ้กับลองไป1-4นะครับฟอร์มโดยรวมตอนนี้นะครับทีมอย่างโมนาโกถือว่าผลงานไม่ดีนะครับดังนั้นเกมนี้ครับก็มีโอกาสสูงนะครับที่เปแอสเช จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่พวกเขาน่าจะสามารถถล่มคู่แข่งได้นะครับเกมรุกกำลังโหดแบบนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับเปเชเลยครับ3ประตูพวกเขายิงถึงนะครับดังนั้นเกมนี้ครับเชียร์เปเชไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีทีมอย่างนิวคาสเซิลบาร์เซโลนาแล้วก็ปิดท้ายที่เปแอสเชนะครับเอาละครับสำหรับใครที่มาชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ